ของเข้ามาเลยลูกมาขยับของเข้ามาหากันมาขยับของมานี่มาปิดนี่มาปิดนี่มาขยับมานี่ เป็นไหมโค้งมาจ้าโอเคนะพอแล้วอยู่นี่โค้งเลยคนมันเยอะ
ก็อย่าลืมนะเดี๋ยวพี่วิ่งไป
โอ้โห
เดี๋ยวให้รถให้
อย่าลุกก่อนลุกก่อนเนอะ ลุกก่อนครับลุกก่อน
ไม่ครับเดี๋ยว
นี่หน้ากู้ภัย โอ้คนเยอะจังเลย
ลองนี้ก็ได้ลองนี้ก่อน
รอสักน้อยเดี๋ยวคนออกก็เข้าไป ไม่ต้องเดินไปก็ได้ เดี๋ยวคนกราบเสร็จแล้วเขาก็ออกไป
คนเยอะครับ
โอ้งงเลย
ความศรัทธาเยอะมากนะฮะ และนี่เป็นชาวต่างชาติเยอะนะครับเป็นชาวต่างชาตินะน้องๆหนูนะครับโอ้
ยกขึ้น
ไม่ต้องก้ม
ลงน้ำเลยลงน้ำออกเลย ยกเลยยกเลยยกหมดเลยใช่ใช่ใช่ โทษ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 
จ้า
ไปเลยข้างหน้าเลย แนวสองแถวไม่ได้เนาะสองแถวเนี่ย
ได้ท่าน
สองฝั่ง โอ้ยมันเป็นยังไงเนี่ยมันก็มาสองฝั่งแล้วพอดี เอ๊ะ
ทางนี้ทางนี้เก็บนะเก็บ
ไหน
ฝั่งนี้ไม่มีอ่ะฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้ไม่ได้ต้องไปนู้น
อ๋อเหรอ
ตรงนี้ไม่มีนะ
มาเดี๋ยวมาเอาใส่น้ำกันเลยนะใส่น้ำกันเลยก็ได้
เพิ่นห้องเลยบอกเพิ่นเนี่ย
เออ สอน ได้ข้อไหม ได้ข้อยัง
วางพวงมาลัยกลับ
โอ้เดี๋ยวต่อกันนี่ก็ได้มั้ยนี่ยังไง
นี่มาหยอกนี่มา
เนี่ยต่อเนี่ยต่อเนี่ย
ท่านเมตตาเชื่อเดี๋ยวท่านลงมา ผมทายไว้เลย เดี๋ยวถอดหมวกด้วยนะ
โอ้คน พอแล้วออกไปเลยพอแล้วออกไปเลยเด้อพอแล้วออกไปเนาะ
พักก่อน ท่านไม่ไหวแล้ว ท่านไม่ไหวแล้วผมก็เดินไม่ไหวเหมือนกันนะ ปรุงเยอะอยู่
วันนี้เอาถึงไหนครับเนี่ยผมว่าท่านเดินถึงแค่นี้ โดนมาสองโป๊กแล้วเหรอ
กล้องออกเลยต่อหน้ากล้องออกเลยครับ เอาวนไปเลยวนต่อแถวแล้วไปเลยไปเลย วนไปโน้นเลยวนไปโน้นเลยลูกไป นี่ยังไง
มึงอะไรกูไปทำไมเขาให้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเขามา
ไปเลย ข้างหน้าเลย อย่าไปรัดแบบนั้นอย่าไปรัดแบบนั้น วางนี่เลยดอกไม้ไปบูชาเลยป้า จ้าไปเลยพวงมาลัยไป อันนี้เลยบูชาเลยพวงมาลัยรองเท้าเด้อระวังรองเท้าเด้อ จ้าถอยไปเลยครับถอยไปเลย จ้าคนมันเยอะเนาะคนมันเยอะ จ้าเอาเคาะยัง จ้า
เตยจะเตะรองเท้าเข้าไปไหนเนี่ย
จ้า
ต้องนั่งต้องนั่งยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น ยืน ขึ้นไปเร็ว
จ้า พอนะครับ พวงมาลัยไปบูชาต่อได้เลยนะครับ เอาเลยนะครับแบ่งเอาเลย
เดี๋ยวมีรถเก็บวางนี่ พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับไม่ต้องเข้าแล้วครับไม่ต้องเข้าแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้ว
ครับ
หลบเลยหลบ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  มาบนนะครับ